ค่ะ สวัสดีค่ะ พี่น้องกะแล้วแต่เจี๊ยบเบิดสุผู้สุคนเนาะค่ะพี่น้องมื้อนี้เจี๊ยบกะพาพี่พาน้องเนาะค่ะมาทำบุญอยู่วัดหนองอ้อเนาะค่ะพี่น้องก่อนอื่นกะขออนุโมทนาสาธุเนาะค่ะในทุกๆบุญที่เดินทางไปเฮ็ดมาให้พี่น้อง เอฟ ซี แล้วก็พี่น้องทุกๆท่านค่ะ อนุโมทนาสาธุค่ะ สาธุ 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 มื้อแลง เอฟ ซี ผู้ใดที่จะไปเที่ยวประเทศลาวกะขอให้โชคดีร่ำรวยเนาะค่ะ แตกสามโตตรงๆเนาะค่ะพี่น้อง ข้างหลังเจี๊ยบกะจะเป็นอ่าที่ประดิษฐานอ่าอัฐิกระดูกของหลวงตาเจ้าอาวาสเนาะค่ะพี่น้อง เดี๋ยวจะพาไปไหว้หลวงตาขอพรเปิดโชคเปิดลาภเนาะค่ะอยู่ข้างในค่ะ ผู้ใดที่ติดตามคลิปเจี๊ยบตั้งแต่แรกกะน่าสิคุ้นเคยกับสถานที่นี้ดีเนาะค่ะพี่น้อง เดี๋ยวเข้าไปกันค่ะ ผู้ใดมากกะให้ระวังเนาะค่ะ เพราะว่าหมากะค่อนข้างที่จะเยอะแน่เนาะค่ะ เราขออนุญาตแพนเป็นกองหลังเนาะค่ะพี่น้อง น้องเดี๋ยวเราอ่าตั้งจิตอธิษฐานขอพรกับหลวงพ่อไปนำกันเนาะค่ะ หลวงพ่อหรือว่าหลวงตาสมหมายเนาะค่ะพี่น้อง ใจดีค่ะพี่น้องลองมาเบิ่งเนาะค่ะ ขอพรเปิดโชคเปิดลาภได้เนาะค่ะ อยู่สถานที่แห่งนี้ บางเทื่อถ้ามีโอกาสเจี๊ยบกะมานั่งสมาธิอยู่นี่เนาะค่ะ เอฟ ซี รุ่นแรกๆกะน่าสิคุ้นเคยดีเนาะค่ะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ สาธุ บุญกุศลที่ลูกหลานได้เดินทางไปเฮ็ดมา ลูกหลานขออนุโมทนาสาธุให้หลวงพ่อนะเจ้าค่ะขอให้หลวงพ่อได้โปรดเมตตาลูกหลานตลอดจนพี่น้อง เอฟ ซี ทุกๆท่าน ที่เห็นคลิปณตอนนี้มื้อแลงขอให้ลูกหลาน ไปเที่ยวประเทศลาวก็ให้แตกสามโตตรงลาวพัฒนาพอได้เงินมาร่วมบุญกฐินอาทิตย์ที่จะถึงนี้นะเจ้าค่ะสาธุสาธุสาธุ
มายามใดก็ได้ ได้ตลอดบ่มีคำว่าบ่ได้
สาธุ หนูรู้แล้วหลวงหนูรู้แล้วหลวงพ่อ มันก็น่าจะใช่แป๊บหนึ่งเด้อค่ะพี่น้อง เอฟ ซี ทุกทุกท่าน เพิ่นก็อายุหลายแล้วเนาะค่ะพี่น้องบางท่านก็อาจจะเอิ้นหลวงตาเนาะค่ะพี่น้องบางท่านก็เอิ้นหลวงพ่อเนาะค่ะบ่ต้องแปลกใจเดี๋ยวก็จะมีคำถามอีกเนาะค่ะ ข่อยอันนั้น <laughs> เบิ่งอันนั้นแป๊บนึงพี่น้อง สาธุบุญกุศลใดที่ลูกได้เฮ็ดมาขอให้ตัวเลขนำโชคนำลาภที่อยู่นำมือลูกเป็นตัวเลขนำโชคนำลาภที่ลูกจะจุดแตกสามตรง แตกสามโตตรงลาวพัฒนา ก็ได้ทำบุญวันอาทิตย์นะเจ้าค่ะ เปิดโชคเปิดลาภให้ลูกให้หลานเด้อมายามใดก็ได้บ่มียามใดมาบ่ได้ รวยรวยรวยเดี๋ยวหนูจะขึ้นไปจุดข้างบนนะเจ้าค่ะ บ่มีหยังให้ดอกลูกหลานมากอะมีแต่บุญกุศลนี่ล่ะ ผู้ใดมาเฮ็ดกระจกแตก สาธุ พาพี่น้องเบิ่งบรรยากาศเนาะค่ะรอบๆวัดก็เคยพา มาเบิ่งแล้วเนาะค่ะพี่น้อง เดี๋ยวก็จะพาพี่พาน้องเนาะค่ะวันอาทิตย์ที่จะถึงทำบุญร่วมกันเนาะค่ะพี่น้อง ก็บ่มีหยังให้เนาะค่ะนอกจากพาพี่พาน้องทำบุญแล้วก็เบิ่งสถานที่ความสวยงามตามวัดวาอารามเนาะค่ะพี่น้องขอขอบคุณพี่น้องขอบคุณ เอฟ ซี ทุกๆท่านเนาะค่ะที่ติดตามโชคดีร่ำรวยค่ะพี่น้องขอบคุณค่ะ รวยรวยรวยอย่างเดียวพี่น้องรวยโชครวยลาภ